อ๋อ
ยายที่ของโรงพยาบาล
ชอบ อืม
ไม่ไม่แต่นี่เขาจะดูเราว่าเราเท่าไหร่แล้วเขาจะบางลงบาง
ตามมามาดูมาดูดู นี่นี่เออ งง
ว่าแม่โค ว่าแม่โค
พี่พูดไงนะพี่แก
ฮะ
เอาโทรศัพท์ให้น้อง
โทรศัพท์อยู่
เออด้านเดี๋ยวไม่ได้ perfect
ไม่ใช่
สรุปวันนี้จะเอายังไงดี
ร้านไม่เปิดลูก เดี๋ยว
ตึง
ไปเนี่ยยายหม่องมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวปรับแป้ง
คุณ
แม่ไปไหน
เอาเซ็นทรัลเวสเกตป้าแอมบอกไปเซ็นทรัลเวสเกตนั่งรถไฟสีแดงเล่นลูกด้วย เย้
ไปแล้ว
ลูกเป็นหนัก
เอาไงเนี่ย
เอ้ย
สามสิบเอ้ยสิบสี่สิบห้าเนี่ย
เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเออจะอื้อหือไปได้ไงล่ะ
ทำชั่วโมงเดียวไปนอนด้วย ไม่ไปก่อนเลย
นัวตาที่พี่สู้ไม่ได้เนี่ย
อืมตั้นได้ไงล่ะ ได้ไง เอ้ยอุยจ้าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ยาวกลับกรุงเทพเลยนะมึง
มึงไข่พี่เอ็กซ์นู่นไข่แม่
คลินิกมันแรงเฮ้ยโอ้มึง
ลูกมันจะกินไข่
ไปเลยนะสี่นี่ไปจากการ
ไปนะสี่จัดการเลย
พ่อมันสอน
ไม่ได้สอน
นะสี่นะสี่สี่อยู่เฉยมือเอาออกพ่อมันสอน
บ้า
ไม่ได้บอกเหรอ
กินไข่มี
มันบอกเลยป่ะแป๊บนึงแม่เดี๋ยวให้ช้างป่ากัดไข่ก่อนยืนเดี๋ยวเยี่ย
เฮ้ย
ตั้งทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วเล่นไม่ได้
เดี๋ยวตดเลยเดี๋ยวตดให้ใส่ช้างป่าเดี๋ยวช้างป่าไป
ถามแม่ที่แม่จะมีใครไปอีกเปล่า
ไปไหน เซ็นทรัลเวสเกต
ไม่ใช่ไอ้อะไรนะ
นะ
คอมโบสาม
ไปเมืองญี่ปุ่นบ้างนะตีดิ
เนี่ยไม่ใช่ที่จะไป
ชนะแล้ว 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 ชนะแล้ว
อะไรนะการเนี่ย
เอออย่า
อะไร
กินกิน
บอกมีสองใบใบหนูซื้อมาให้แม่จากโน่นป่ะใบละร้อยแม่แม่เฮ้ยแม่แม่ขอดูหน่อยดิไม่ใช่ขอดูหน่อย
ไม่ได้มีของอยู่
ไม่ใช่หนูว่ามีหลุยใบเท่านี้
ไม่เห็นมีเลย
มีมีมี
อยู่ไหน
ไป
อยู่ยังอยู่เนี่ย
ตาย
อยู่ในร้านวันนั้นเจอแล้ว
Power bank power bank
เดี๋ยวลืมก่อนวันนั้นไปบ้านเขาไม่บอก
มีให้หลายเลือกอ่ะ
ไม่จะเอาเอาจะเอาเสียบแบตอ่ะ
ไอ้สี่พันสองไอ้หนึ่งสองพันสี่ไอ้แอมติดไว้ก่อนไม่มีตังค์
อันนี้ power bank ใส่ไป
อ๋อนี่ไง
เสียบเลยเสียบเลย ทำได้ไงตั้น
ยังไอ้ให้เขาออกไปก่อนดิไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งตังค์
เอ้ยจ่อ
ไม่เป็นไรตอนนี้สองขโมยสูตร
ไอ้สามชิ้นแรก
อ๋อ
โบนัสออกก็
ทำไม่ตาย สะบัดหางมาตลบเจาะเจาะเจาะ
Power bank
ใคร
ยังไม่เปิดตัว
รอรอขึ้นไม้ดีกว่า ไม่แล้ววัน นี้พี่ขวัญเขาเขาไปงานด้วยป่ะอุ้ย
Power bank หมดยัง
ทำไม่ตาย
แรง
แต่งรอบสองไม่สี่
อ่าอ่า
เตะหันหลังตบเลยไม่ใช่
ไปไหนอะไปยัง
กระโดดเตะเจาะ
เฮ้ยเอาไงเนี่ยเต๋อจะไปจัดงานแล้วเนี่ยกูจะเอาลูกไปนอนออฟฟิศแล้ว
กระต่ายตายเดียว
ตีลังกาตีลังกาเจาะ
แอมและ
โหแรกมากเลย
นี่มันกระต่ายในมินเนี่ยนน่ะ
กระโดด เจาะ ต่อยต่อย
พ่อ แอมพ่อไปแล้วเหรอ
เตะ ตีลังกา กระโดดเตะตุชต่อย
เอางานแบบใหญ่ๆนะแบบน้องเนิร์ต้องใส่สบายมาแบบเพื่อนเจ้าสาวอย่างนี้นะ
ไม่มีแดง
เอาไม่แน่ป่ะ ไม่แน่หรอก
เตะยอดหน้า เตะ เตะยอดหน้า
เอางั้นเหรอ
พี่โลแล้ว
จริงเหรอ
ยังไงก็ชนะ
แล้วก็กินแล้วก็อ้วนแล้วก็อิ่ม
ยาวอ่ะแล้วชุดมากโคตรอลังการเลยจะบอกให้งานแต่งเราต้องเข้ากับเขา แบบว่าเคยไปงานแต่งว่าอิสลามจะแต่งชุดสวยมากเลยนะจะเลี้ยงเจ็ดวันเจ็ดคืนจะผู้หญิงต้องมีเดรสเขาแล้วผู้ชายต้อง
หมัดเดียว
อิสลามแม้แต่ต้องแต่งตัวให้สวยที่สุดเจ้าสาวอะต้องมีทุกอย่าง
เอฟเอฟครับว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย
ใครวะ บอกว่าอิสลามเวลาแต่งตัวสวยคนไทย
ไม่เป็นด้วย
นี่เดี๋ยวแม่โอนให้นะแต่ง
แพ้
ยังไม่แพ้
แพ้แพ้
ยังไงก็ชนะ
จงแพ้เพราะเจ้าคือผู้แพ้
เอาไปเอาไปไปเออไปเลยไปเลย
เออไทยมุสลิม
เฮ้ยยังไงเนี่ยเต๋อรอจะได้ไปรีบไปรีบกลับ
อะไรฟังแล้วแต่
ตั้นตั้นมาดูซื้อเอวเท่าไหร่มา
สามสี่
แอมมันมันลดนะที่สองบอกแอมวันนั้นสองถ่ายรูปลงอ่ะ
มีห้าสีอะ
กูถามมึงเกงขาสั้นมึงไม่ตอบ
ขาสั้นความยาว
โอ้โหนี่ตัดขาแล้วเนี่ย
ไม่เท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่พันที่กูบอกมึงอะพันพันเออไอ้ห้าสิบบาท
ใช้เนี่ยพี่มีสาม
ไม่ทันแล้วไม่ต้องทันไม่ทันแล้ว
นี่ผมว่าอันนี้ก็ใหญ่นะ
ไม่มัน
แต่นี่มันบอกว่าเธอไม่ตัดขาด้วยเหรอ
ไม่
โอ้ยพี่ยาว นี่เลย
เอ้าเหรอ
ยาวมาก
แต่แต่ว่ายังไม่ใส่ไง
แรง
ถือว่า
เอ้ย
มาแล้ว
เจ็บ
รีบไปแล้ว
ความเออแรง
เจ็บ
โอ้โห
ตอนนะ
โอ้โหตายห่าแล้วน้องเลย
ตั้นบีบช้างน้อยพี่กิมเหรอ
ตาย แค่นะ
แต่ครีมมันต้องทาครีมนั่นหน้าเนอร์มันดำเนี่ย
ไม่ถ่า
ไหนตั้นจัด
ไอแอมลูกมึงต้อง
จัดการช้างป่าพี่กิม
ลูกมึงต้องไปเสริมจมูกให้เนี่ยดูดิดัง
เข้มออฟ ตันเหมือนกัน
อย่าไปทำข่าวแล้วลูก
ไปตีช้างป่าพี่กิม
เดี๋ยว
ช้างป่า
ไม่ต้องช้างป่าลูกช้างป่า
ช้างป่า
แต่ช้างป่าไอ้โบ๊ทยาวยาว ยาวมากอ่ะมีขดจริงนะ นี่
อย่าติดด้วย
ห้าพันสี่
ยังไม่เอาหรอกเอาหัวมาหัวชาร์จหัวแล้วเอามาชาร์จเอา หยิบหัวของมันมาสีดำๆมาสีดำหรือสีขาวนี่แหละ
แบตเต็มใช่ไหมแบตเริ่มจะ
นั่นแหละเอาหัวสี หัวมันมา
หัวอยู่นานเนี่ย
แอม สวยป่ะ แอมทำไงเนี่ยเดี๋ยวถ้าส่งไปลงเกลืออีกใครจะเอาชุดนอน
ไปชาร์จตรงนู้นนะ
ไม่ใช่ชุดนอนก็คือชุดนอนที่สองซื้อมา
ไม่ไหว
แหมแล้ววันนั้นบอก เท่าไหร่นะ หกร้อย
ใช่
ฝึกหรืออะไร
ซื้อกระเป๋าให้
ครบเซ็ต
ไม่ใช้
เรารู้ว่าฝึกแน่นอน
ครบเซ็ตสี่
ไม่ใช่
ชิงถ้วย
เมื่อเช้านี่เมื่อคืนพ่อนอนรอหนู ตอนแรกจะเอาอย่างเงี้ยสีแดงมาให้
ไหนลูก
เย่พี่กินแพ้
ตาล
ปากของหน้าผาก
หอมใครหอมมึงอ่ะ
แล้วแฟนมาปะ
กูมา
ยังเดินทาง เว้ยเขาถ่ายรูปมาให้เลยนะ ว่าเขาอยู่บ้านเลย
แล้ว ลูกในเต๋อเป็นงี้จริงไหมลูก
ช้างน้อยเนี่ยตา
ดีใจจังเป็นพ่อคนมาสามปีแล้วเพื่อนในเต๋อยอดอ่ะแล้วลูกกูสามเป็นเป็นพ่อคนมาสองปีแล้ว
ครับพี่
กูเลยจะ
โอ้ย
ตามาดูช้างน้อยเนี่ย
พี่ครับ
มาเร็ว
พี่
power bank power bank ต้องชาร์จว่ะ
ร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นให้ฟัง
ไม่ต้อง ถ้าหมดก็ชาร์จชาร์จเอาไปชาร์จได้
แบบนี้นะ
วางไว้ใส่กระเป๋าไว้
ใส่เป๋าไว้
กระโดดครับ
แต่ตอนนี้มันไม่รู้สอนมันกินเห็นมาก
โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
จะบอย
บ๊าย